สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 27 นะครับ 2772 นะฮะไม่ได้ใบหวยนะครับจริงๆเลข 2 กับ 7 เนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่พลัดพรากนะฮะ มันมีหลายชื่อนะ แต่ว่าอีกคู่หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นดาวเลข 2 ดาวจันทร์เลข 7 ดาวเสาร์นะฮะ ก็ยังบอกว่าคนที่เกิด วันนี้นะครับ ชีวิตมักจะมีเหตุให้พลัดพราก หรือแยกจากครอบครัวนะครับบางคนอาจจะ เกิดที่หนึ่งไปได้ดีที่หนึ่งบางคนเกิดมาถึง อาจจะก่อนกับวัยนะฮะออกจากบ้านก่อนนะครับมันก็มีนะเพื่อนๆเคยเห็นไหม ออกจากบ้านมาก่อนนะครับ คือไม่ได้แบบ อยู่ตามปกตินะฮะหรือว่าไม่ได้ อยู่ตาม เหมือนกับเรียนจบแล้วค่อยออกแยกออกตัวออกมาอะไรเงี้ยฮะคนเกิดวันที่ 27 นะฮะผมเคยทำคลิป ดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 31 วันเลยนะ เพื่อนๆลองดูนะฮะ ผมได้ใช้ชื่อใน playlist ว่า เกิดวันที่นะครับอะไรอย่างงี้สักอย่างนะลองไปดูนะปกแดงๆนะครับมีทุกวันเลยนะฮะ แล้วพูดยาวนะสมัยก่อนพูดยาวกว่านี้อีกนะฮะ ก็เลย เกิดวันที่เท่าไหร่มีนิสัยใจคอแล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลัง หรือจุดอ่อนจุดแข็งโอ้โหแบบครบถ้วนเลยนะฮะใครอยากรู้ตัวเอง นิสัยเป็นอย่างไรหรือใครอยากรู้ว่า ชีวิตเราเป็นอย่างไรนะฮะ ก็ ดูได้นะฮะลองไปดูนะฮะหรือ แฟนเรานะเกิดวันที่นี้นะฮะนิสัยใจคอ เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรพวกนี้นะฮะลองเข้าดูได้นะฮะโอเคนะ คือบางทีเราก็ ทำคลิปต่างๆไว้เก่าๆพวกนี้คลิปเก่านะฮะเยอะเลย มันจะมีเรื่องของถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ราศีอะไรนะฮะสาย dark หรือว่านิสัยอีกมุมหนึ่งนิสัยมุมลับ ของแต่ละราศี เนี่ย อะไรเกี่ยวกับสาย dark นะก็อยู่ใน playlist นะฮะลองหาดูได้นะครับเข้าไปมีอะไรเก่าๆแต่ยังใช้ประโยชน์ได้ตลอดกาลเพียบนะฮะ โอเคนะครับ ในช่วงวันนี้นะครับ นี่ผมหิวมากเลยนะวันนี้ทานข้าวมื้อเดียวนะฮะตอนเช้าเลยนะครับแล้วกลางวันไม่ทานบ่ายไม่ทานนะฮะ แล้วก็ มัวยุ่งๆนะฮะเย็นก็ไม่ทาน คลิปนี้อัดกลางคืนนะฮะอัดกลางคืนละ หิว พูดไปหิวไปปกติไม่กินกลางคืนแต่โอ้วันนี้หิวแปลกๆโอเคครับมาดูต่อ เรื่องต่อมานะคือเขาบอกเวลาหิวนี่ทานน้ำเปล่าหาย เพื่อนๆทานหายไหมทานน้ำเปล่านะฮะหายไหมอยากรู้จัง โอ้โหไม่ค่อยหายเหมือนยังทานนะน้ำเปล่ายิ่งหิวอยู่เลยนะโอเคมาดูเรื่องของวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับ ทำอะไรต้องระมัดระวังนะฮะนี่หลายคน เริ่ม เดินทางต่างจังหวัดก็มีนะเห็น ขับรถไปต่างจังหวัดเห็นคนเริ่มเยอะแล้วนะฮะ สวนทางเริ่มเยอะแล้ว บางคน ก็ มีข้าวของเครื่องใช้เต็มหลังรถเลยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นรถปิกอัพนะครับ บางคนขนตู้เย็นขนอะไรนะครับเต็มเลย ไม่แน่ใจว่า กลับบ้านแล้วไปอยู่เลยหรือเปล่านะ ก็อาศัยช่วงเทศกาลวันนี้เลขมงคล มีดังนี้ครับเลขแรกที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษ คือเลข3นะฮะ เลขต่อมาคือเลข8นะฮะ เลขต่อมาคือเลข1นะฮะเลขสุดท้ายคือ เลข5ครับ เลขที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้คือเลข4นะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีแดง สีต่อมาคือสีส้ม สีต่อมาคือสีชมพูสีสุดท้าย คือสีดำนะฮะ รวมถึงสีที่มักเลี่ยงหรือมักไม่ค่อยใช้ คือสีเขียวนะครับแล้วก็ เรื่องของ ทิศทางซ้ายขวานะครับ วันนี้เลือกฝั่งขวานะฮะและถ้าต้องเลือกถ้าเลือกซ้ายขวานะเลือกขวา ถ้าต้องเลือกบนล่าง ให้เลือกด้านล่างนะฮะด้านล่างโอเคที่สุดโอเคนะครับประมาณนี้ ทีนี้ฮะ ในเรื่องของ ดาวต่างๆช่วงนี้ดาวพระจันทร์เขาย้ายเลยนะทุกคนครับดาวจันทร์ย้ายไปอยู่ตำแหน่งวินาศนะฮะ อย่างแรกคือโดยรวม ระวังปัญหาเรื่องครอบครัวเนาะ ปัญหาชีวิตคู่ เล็กๆน้อยๆแต่มันจะมีสัญญาณบวกเรื่องครอบครัวจะมีความห่วงกังวลนะฮะมันไม่ใช่ทะเลาะกันเบาะแว้งนะมีความห่วงกังวลเป็นพิเศษ ครอบครัวนี่อาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้บางคนเป็นคุณแม่นะฮะ บางคนเป็น คุณลูกอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะแล้วแต่ว่าใครนะฮะแต่ว่ามันจะมีความห่วงกังวล เป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้นะ พูดถึง เมื่อสักครู่นี้นะ เขาบอกคนเกิดวันที่27นะฮะ มันมีมุมหนึ่งที่ เป็นสถิติระดับหนึ่งแล้วกันนะมันคงไม่ 100% นะฮะดวงชะตามันไม่มี 100% นะฮะ แต่เขาบอกคนเกิดวันที่27เนี่ยมักจะ มีการ สูญเสียนะฮะคุณแม่นะครับหรือมีเหตุให้ห่างไกล คุณแม่ก่อนใครนะฮะ จะเราห่างแม่หรือแม่ ห่างไกลเรานะฮะอยู่คนละที่ก็ได้ หรือบางทีอาจจะ ขาดลาขาดยาวก็ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่นะครับแต่ว่านี้เป็นสติส่วนตัวนะฮะ มันก็มีสลับไปแหละนะครับว่า คุณพ่อหรือคุณแม่นะครับอยู่กับเรา นานที่สุดนะฮะแต่ถ้า2มันคือเลขดาวจันทร์ไงฮะดาวจันทร์คือผู้หญิงไงครับ เลข7มันคือดาวคู่พลัดพรากนะฮะเขาก็เลยพยากรณ์ในตำราว่าโอเค อาจจะห่างจากคุณแม่มากกว่าหรือว่าไวกว่าปกตินะครับ อะไรแบบนี้ฮะ นี่มันเป็นข้อสังเกตนะเราให้ฟัง แต่ดาวแต่ละดวงบางทีเขาเลยเอาไปใช้ ในเบอร์โทรศัพท์นะฮะถ้าเรารู้แก่นของดาว ของตัวเลข แบบละเอียดยิบทุกอย่างนะเขาก็เลยไปประยุกต์นะฮะหรือสามารถเอาไปประยุกต์ ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของ การใช้ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ ใช้ตัวเลขบัตรประชาชน ดูดวงจากตัวเลข บ้านเลขที่นะฮะหรือทะเบียนรถอะไรพวกนี้นะ เนี่ยฮะก็นำไปประยุกต์ได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนสมัยก่อนมันไม่มีถูกไหมสมัยโบราณเนี่ย รถยนต์เบอร์โทรศัพท์มีตัดทิ้งเลยครับไม่มีอยู่แล้วฉะนั้น มันเป็นวิชาใหม่ๆที่เพื่อนๆเห็นว่า เบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถทะเบียนบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แบบตำราแก่นแท้ของสมัยนู้นเลยนะแต่มันคือการนำมาประยุกต์นะครับนี่แหละเดี๋ยวบางคนก็เคยถาม สมัยก่อนยังไม่มีโทรศัพท์ จะไปดูดวงจากโทรศัพท์อย่างไรนะฮะมันก็คือการนำดาวเมื่อสักครู่นี้แหละนะ มาประยุกต์ให้เข้ากับเบอร์ต่างๆแล้วมันก็เกิด เหตุการณ์ต่างๆที่ เอามาใช้ ดาวคู่ดีๆมันก็เป็นตัวเลขคู่ดีๆมันก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนึกออกไหมครับนี่คือสิ่งที่ นำมาใช้นะฮะ นี่แหละบางคนก็ใช้ใน เลขบัตรประชาชนนะฮะ ดู3ตัวหลังบ้างดู2ตัวหลังบ้างนะฮะมันเป็นดาวอะไรนี่ ส่วนใหญ่ ถ้าใครที่มี เลข เกี่ยวกับเรื่องของเลข0เนี่ยตัวอย่างให้เลข0ดาวมันตัวอยู่นะ อยู่ใน3ตัวท้ายของบัตรประชาชนนะฮะ บอกโอเคชีวิตมักจะระหกระเหิน คือแบบเกิดที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่ง หรือบางคนไปอยู่ต่างประเทศนะครับบางคนเกิดที่หนึ่งไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดไกลเลย หรือยุคปัจจุบันนี้ว่าเป็นคนที่ มักทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะฮะโซเชียลต่างๆหรือมักเป็นคนที่ลึกลับมีโรคส่วนตัวสูง โรคนะฮะโรคไม่ใช่โรคนะฮะ มีโรคส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้ใคร มายุ่งกับชีวิตตัวเองนะฮะหรือตัวเองมีความลับส่วนตัวสูงอาจจะเป็นความลับที่ไม่เกี่ยว กับเรื่องไม่ดีก็ได้นะฮะแต่ว่าเป็นคนที่ปิดบัง กรอบตัวเองเยอะนะอย่างเงี้ยคือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ พยากรณ์ส่วนหนึ่งนะฮะ วันหลังเอามาคุยเล่นมาดีกว่านะ เลขบัตรประชาชนนะ มีได้มันดูได้ง่ายนะฮะบางทีมันดูละเอียดนะ ศูนย์มันสุกุลที่พูดเลขศูนย์นะฮะเลขศูนย์ลงท้ายสุด เลขศูนย์เป็นตัวรองก่อนจะท้ายอะไรอย่างงี้นะโอ้โหมัน พยากรณ์ได้ไกลมากนะฮะ เนาะนะน่าสุดนะ น่าสนุกดีโอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ดาวพระจันทร์อย่างที่บอกว่า มันจะเล่นอารมณ์เรานะฮะพระจันทร์ตำแหน่งวินาศ และพระจันทร์ตำแหน่งนี้ก็เรียกพระจันทร์รูนะฮะรูพระจันทร์เป็นรูแบบโดนัท หรือว่าภาษาโหราเรียกหินะหินะจันทร์ไม่ใช่หินจันทร์นะหินะหออิหิแล้วก็นอหนู หินะ จันทร์ จันทร์รูจันทร์คือจิตใจ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องหรือวันสองสามวันนี้นะฮะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อารมณ์จะแบบหดหู่ง่าย อารมณ์จะรู้สึกน้อยใจ อารมณ์จะรู้สึกแกว่งๆใจคอไม่ค่อยดีฉะนั้นเพื่อนๆในช่วง 2-3 วันนี้พยายาม ใจคอหนักแน่นนะ อย่าคิดมากนะ หาอะไรทำให้ยุ่งๆเอาไว้สำหรับคนที่คิดมากนะ มันจะได้คิดอะไรทำอะไรที่มันหมดวันละแป๊บเดียว แล้วก็อย่าคิดไปเองนะครับ พยายามแล้วคนรอบข้างเราก็จะเป็นแบบนี้ด้วยอารมณ์มันจะเฟลอารมณ์มันจะดิ่งง่ายฉะนั้นเพื่อนๆต้องพยายาม ดึงคนรอบตัวคนใกล้ตัวนะ ช่วงนี้ก็จะเจอหลายคนที่ อารมณ์น้อยใจง่ายช่วงนั้นช่วงนี้อย่าไปสะกิดอารมณ์แฟนอย่าไปเล่นหรือปล่อยมุกอะไรที่ทำให้เขา ใจหายใจเสียนะ ช่วงนี้ต้องใช้คำพูดรักษาน้ำใจเยอะๆอย่างเดียวเลยนะครับ จะอวยจะพูดให้สบายใจเอาอย่างเดียวเลยนะอย่าไปเล่นเยอะเพราะว่าอารมณ์เซนซิทีฟบางทีไปแตะนิดเดียวเขาดิ่งเลยเขาเนี่ยไม่กลับเลย ไปใหญ่เลยนะฮะง้อเท่าไหร่ก็ไม่ คืนดีก็มีนะฮะโอเคนะ ทีนี้รักษาอารมณ์น้ำใจแล้วก็ดูแลคนใกล้ตัวให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณสู้แตงขอบคุณเพื่อนที่เจอกันนะฮะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ตามสะดวกของเพื่อนๆเลย แล้วก็ขอบคุณ คนที่เพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member นะเป็นสมาชิกนะฮะขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ดูดวง12ราศีฮะ ชาวกรกฎสิงห์กันนะฮะที่กรกฎนะครับวันนี้กิจกรรมภารกิจหรือเรื่องที่อึดอัดไม่สบายใจนะครับมันจะมี ตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะฮะแต่ต้องบอกนะครับว่าวันนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะมีการเปลี่ยนแผน ในวันนี้นะฮะในช่วงเวลาบางช่วงเวลานะฮะ แบบนัดแล้วเปลี่ยนแปลง บางทีเราเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเวลาอะไรแบบนี้ได้นะฮะ แสดงว่า ในสิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือมันเกิดความผันผวนไม่แน่นอน ในการนัดหมายหรือในเรื่องเวลานะครับก็ดูรักษาเรื่องเวลานิดนึงแล้วกันเนาะ ข้อต่อมาครับในระยะนี้ข้อดีนะครับช่วงนี้การเคลียร์งานสำเร็จถ้ามีภารกิจสำคัญนะฮะท้ายที่สุดเราก็จะแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆนานาได้แต่ว่าต้องบอกนะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแผนการระหว่างทางนิดนึงแล้วค่อย ทำเรื่องต่างๆต่อเนื่องจนสำเร็จนะครับ มุมดาวต่อมานะฮะเรื่องของ ดาวการเงินช่วงนี้ ดาวเงินของเราคือดาวอาทิตย์โคจรอยู่คู่ทั้งดาวพุธดาว จันทร์นะฮะโอ้ช่วงนี้ดาวต่างๆค่อนข้างจะเรียกว่าดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ ภารกิจต่างๆค่อนข้างจะหมุนติ้วๆเลยนะฮะทำอะไรได้หลายอย่างเงินเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้มีการได้ซื้อของถูกใจได้ไปที่ที่เราอยากไปหรือนัดเจอใคร รวมถึงมีเกณฑ์ตั้งใจไว้จะซื้ออะไรส่วนตัวของเราอยู่แล้ว ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ ค่าใช้จ่ายเอาเรื่องกันนะแต่ยังดีที่ เราพอจะหมุนช็อปใช้ได้ในท้ายที่สุดนะครับมุมดาวเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายระยะนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอนี่เอาไปสวครับ อาการปวดหลังข้อบ่าไหล่กรดไหลย้อนนะฮะ และประการต่อมา เรื่องของ ช่วงนี้คนที่ค้าขายครับมีกำไรนะ มีโอกาสได้กำไรพิเศษนะครับหรือว่าจัดโปรโมชั่นทำ วิธีกระตุ้นยอดขายก็ได้ข่าวดีนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องความรักอันนี้ต้องระวังนิดนึงมีความขัดแย้ง หรือมีเรื่องขุ่นอารมณ์นะครับมีเรื่องไม่สบายใจอะไรอยู่บ้างทีนี้ดาวความรัก ค่อนข้างจะทำให้เราแบบกังวลอยู่บ้างนะครับฉะนั้นอะไรที่ยังไม่อยากจะทะเลาะ <laughs> ผมเรียกว่าช่วงนี้พยายาม เลี่ยงการคุยในเรื่องที่แบบคุยบางเรื่องมันคุยแล้วมันทะเลาะกันแน่อะไรเงี้ยคือเลี่ยงๆแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็สุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอในวัยสวครับกรดไหลย้อนแล้วก็การปวดหลังคอบ่าไหล่นะฮะอย่าลืมบอกว่าร่างกายช่วงนี้ไม่ค่อยสบายสบายตัวมีหลายจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ เรื่องของความรัก คนโสดช่วงนี้ระวังเจอคนที่มีคู่นะครับคนที่มีคู่แฟนแล้วจริงๆดาวความรักช่วงนี้เด่นมีอะไรที่ปรึกษาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถือว่ายังพอจะคุยกันได้เพียงแต่ว่าเลี่ยงการทะเลาะด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแค่เรื่องอย่างเดียวนะครับโอเคนะ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดีครับอันนี้ มีเรื่องให้เราชื่นใจมีเรื่องให้เราสบายใจ แล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับต่อมาชาวราศีสิงห์นะฮะช่วงนี้กิจกรรม มุมดาวการเดินทางระยะสั้นๆเด่นนะครับอาจจะมีเหตุให้เดินทางไปไหนมาไหนทำกิจกรรมอะไรก็ตามโอเคประสบความสำเร็จ มุมดาวการแก้ปัญหาเด่นเผื่อจำเป็นต้องแก้ปัญหาอะไรที่แบบด่วนฉับพลันเป็นพิเศษก็สามารถแก้ได้ มุมดาวการจัดการงานเชิงรุกเด่นเผื่อจำเป็นที่ จะต้องจัดการเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามก็ถือว่าน่าพอใจนะครับก็เลยมองว่า จังหวะนี้ครับมุมดาวต่างๆก็มีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดี มีเรื่องที่ไม่สบายใจอึดอัดแล้วก็เครียดกังวลเดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้ทุกเรื่องนะครับนี่คือจุดเด่นคือแก้ปัญหาดีแล้วก็ใจคอเข้มแข็ง ช่วงนี้ไอเดียสติปัญญามา ช่วงนี้อาจจะขี้รำคาญหน่อยนะฮะใครทำอะไรล่าช้าก็รู้สึกแบบหงุดหงิดฉะนั้นช่วงนี้ก็บอกก่อนนะว่า อาจจะมีคนทำอะไรให้เราอารมณ์เสียหรือร้อนใจฮะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เป็นพิเศษนะครับจังหวะดาวนะครับอย่างเนี้ยช่วงนี้นะครับเรื่องเงินทองนะฮะก็เตือนนิดนึงว่าช่วงนี้ การเงินเป็นช่วงที่มีเรื่องจำเป็นต้องใช้จำเป็นอีกแล้วนะ มีเหตุอะไรก็รู้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องช็อปต้องใช้หรือจ่ายด่วนฉับพลันมานะฮะในช่วงวันนี้ ไม่คิดว่าจะซื้อซื้อเฉยเลยของบางอย่างเอาอยู่ๆก็เสียหายหรือบางทีหมดอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องระมัดระวังนะครับอะไรซื้อได้ซื้อนะหรือว่าอย่าเพิ่งแบบไปตึงเกินก็เครียดนะฮะก็เลยโอเคผ่อนซื้อบ้างนะฮะ ก็เบรกบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับแต่อย่าอดอย่างเดียวมันเครียดนะครับฉะนั้นช่วงนี้เงินทองยังพอหมุนได้ผมให้กำลังใจว่า มุมดาวยังพอหมุนได้นะฮะให้สบายใจอยู่ดีได้นะครับ และประการต่อมานะครับในช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ค้าขายนะฮะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นดี ถ้าตั้งใจจะหาหรือจัดโปรโมชั่นสิ่งใดก็ตามโอเคก็จะมีข่าวดีนะครับในการจัดโปรในการ กระตุ้นยอดขายนะครับแต่ว่าระวังลูกน้องบริวารนะฮะอาจจะทอนเงินผิดหรือทำงานผิดฉะนั้น คอยตรวจตราคอยสังเกตดีๆนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องความรักคนที่ โสดนะครับช่วงนี้วันนี้วันดีครับโสดแบบคุยกับใครคนชอบนะฮะผมก็เลยดูว่าโอเคถ้าโสดเนี่ยมันก็เหมาะกับการคุยกับคนที่เราชอบหรือ นัดหมายนะคนที่แบบพอจะสนิทระดับนึงแล้วก็ได้นะฮะส่วนคนที่ มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะดาวความรักในช่วงนี้เด่นนะครับมีอะไรที่แบบพึ่งพา ไหว้วานให้ช่วยเหลือหรือมีกิจกรรมทำด้วยกันที่มีความสุขเป็นพิเศษก็ดีนะฮะแล้วก็ เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับระหว่างเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนช่วงนี้อากาศแปรเปลี่ยนนะแปลกๆนะช่วงนี้ลองระวังเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับ แล้วก็ บางทีเจอฟ้าฝนเฉยเลยในช่วงนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องของอากาศนะฮะทำให้ป่วยแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวเรื่องของอาหารทำให้ป่วย อาหารการกินต่างๆครับทำให้ป่วยได้นั้นต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะ และประการต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับ ท่านที่ มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้พยายามดูแลใกล้ชิดนิดนะฮะมีอะไรที่จะทำให้ เราไม่สบายใจอึดอัดหรือว่ามีความเครียดอะไรก็ตามคอยดูแลใกล้ชิดนิดนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะฮะเสน่ห์เสื้อผ้าคิดเลยไม่ออกใช้สีมงคลก็ได้นะฮะใบหน้าให้สว่างสว่างไว้นะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ครับ มุมดาวภารกิจนะครับหรือว่าเรื่องสำคัญ ที่ต้องคิดทำหวังลุยคุยแก้ สำเร็จ การจัดการงานเชิงรุกหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญ มีความคืบหน้าการเจรจาเรื่องยากหรือว่ามี เรื่องอะไรที่ไม่สบายใจเดี๋ยวมีวิธีจัดการแล้วก็มีวิธี แก้ปัญหาวันนี้จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัว ขีดเส้นใต้เลยนะครับ มีกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวเป็นพิเศษ อาจจะเป็นวันรวมญาติอาจจะเป็นวันรวมเพื่อน บางทีเพื่อนก็เป็นครอบครัวนะ หรือได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานได้เจอคนที่เราอยากเจออะไรนะฮะหรือว่าเป็นช่วงที่ พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาก็ได้นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงแห่งกิจกรรมหรือ การออกงานการเข้าสังคมต่างๆแล้วก็ผลลัพธ์ก็ถือว่า ก็น่าพอใจนะแต่อาจจะมีอึดอัดเรื่องบางเรื่องหรือบางทีเจอรวมญาติแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะ ตอบคำถามอะไรบางอย่างนี่ฮะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีความอึดอัดเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับในเรื่องของคำพูดของคนนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ต้องหนักแน่นมั่นคงอย่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครแล้วกันเนาะ ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกาย ปวดหัวเจ็บคอแล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านจะไปสวครับปวดหลังข้อบ่าไหล่กรดไหลย้อน ข้อสำคัญข้อหนึ่งที่เห็นและเด่นชัดนะครับ ช่วงนี้ ให้ระวังเรื่องของเงินทองนิดนะฮะมันมีค่าใช้จ่ายด่วนฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงมานะฮะค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นเนี้ยที่ต้องระวังคือเรื่องของเงิน มันมีความอยากได้ซื้อ แล้วก็ของบางอย่างหมดพอดีนะฮะหรือต้องใช้พอดีนะฮะช่วงนี้เรียกว่ารายจ่าย ออกทุกมิตินะครับแต่ยังดีมันหมุนทันนะฮะแล้วก็ใครค้าขายครับวันนี้เด่นเรื่องการคุยนะเด่นเรื่องการสนทนาเด่นเรื่องของการไหว้วานหรือจูงใจใครนะฮะช่วงนี้การค้าขายหรือทำงานสวิตถือว่ามีลูกค้าเก่าๆแล้วลูกค้าใหม่ๆก็ชื่นใจด้วย ช่วงนี้พอจะเก็บลูกค้าได้ ความรักคนโสดครับ ระวังเจอคนที่มีคู่ฮะง่ายๆคือนี้เบาๆชะลอๆนิดหนึ่งส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ ดวงแฟนผมก็ยังนึกถึงนะว่าถ้าคุยทั่วไปก็คุยได้นะฮะแต่บางเรื่องทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายฉะนั้นเพื่อนๆต้องเลือก คำพูดหรือเรื่องที่จะคุยดีๆ เรื่องบางเรื่องแต่นิดเดียวทะเลาะเบาะแว้งนะฮะบางทีมันก็อดไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นช่วงนี้ ก็ต้องระวังอารมณ์ในการคุยกับเขานะฮะ แล้วก็สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะมีระบบทางเดินหายใจมีปัญหา ท่านในวัยสวครับขาเข่าข้อนะฮะมีปัญหา พวกข้อเข่าข้อกระดูกอะไรพวกนี้ต้อง safe นะครับรวมถึงเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดวงมันเสริมมีเรื่องให้ชื่นใจมีเรื่องให้สุขใจมีเรื่องให้สบายใจลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการที่อยู่ใกล้ชิดนะครับรวมถึง เพื่อนๆครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้น two-tone 2สีห้างหัวเฮงเด่นใบหน้าครับเน้นความ สบายตานะฮะหรือดูธรรมชาตินะฮะหรือแต่งแนวอ่อนๆสบายๆนะฮะนี่คือเรื่องราวนะครับ สุดท้ายครับนิดนึงนะฮะในช่วงนี้ เรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวจะสูงนะระวังเรื่องของมิจฉาชีพหรือบางทีคนใกล้ตัวหยิบยืมตังค์ต้องระวังด้วยนะครับโอเคครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะฮะสวัสดีครับ